สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Non-DX นะครับ กับเกม Cabal Mobile นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหยวนนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าหยวนคืออะไรนะครับ เห็นเขาบอกว่าแรงแรงให้ซื้อใช่ไหมครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าหยวนคืออะไรแรงจริงไหมนะครับ คุ้มค่าต่อเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับผม หยวนคืออะไรนะครับ หยวนเนี่ยก็คือ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งครับเป็น Mercenary ที่จะช่วยเราเนี่ยในการลงดันครับ ช่วยเราในการโจมตี monster นะครับผมสามารถหาได้จาก item shop เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้นะครับผม หยวนเนี่ยราคา เจ็ดร้อย นะครับเพชรหรือว่า เจ็ดร้อย บาทนะครับผมความสามารถก็คือ Attack สองร้อย นะครับผมแล้วก็มีโอกาสตีติดคิ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม cooldown การตีหนึ่งทีเนี่ยสิบวินะครับผมคือหยวนเนี่ยจะตีทุกๆสิบวินะครับแล้วถ้าเราเรียกหยวนออกมาเนี่ยครับ มันก็จะบวก critical damage ของตัวละครเราอีกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถามว่าไอ้คิห้าร้อย damage เนี่ยครับ damage ของมันเท่าไหร่นะครับผมตอบให้เลยว่า หมื่นสองพัน นะครับผมเป็น หมื่นสองพัน ที่ตีโดยไม่คิดเกราะนะครับ ไม่ว่าคุณจะตีลูกน้องบอสกีกี้หน้าดันใช่ไหมหรือว่าจะไปทุบบอสก็ตามนะครับเวลาหยวนติดคีเนี่ยครับมันจะติดที่ หมื่นสองพัน ทุกครั้งนะครับผมมันไม่คิดเกราะนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ผมแถมให้แล้วกันนะครับผม อาริโอเนล นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับผมคือตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเกรดแปลงร่างให้เรานะครับขึ้นเรื่อยๆคล้ายๆกับ buff เพิ่มเกรดของ wizard นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเวลาเราไปโซโล่ดันใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใช้ wizard ครับเราก็มีส่วนตัวเนาะฟื้นเกรดของตัวเองได้นะครับผม แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าเวลาลงดันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ลงกันเป็นปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับยิ่ง Cabal Mobile นะครับเวลาที่เราลงดันสูงๆเนี่ยกล่องมันจะได้แยกกันนะครับผมฉะนั้น เราลงไปเจ็ดคนของก็แยกกันนะครับเราไม่ต้องไปหารกันแบบ พี ซี เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เลยไม่มีคนใช้นะครับผม วิธีการได้หยวนก็บอกไปแล้วเนาะเจ็ดร้อยเกมนะครับทีนี้มันก็มีแพ็กเกจ Mercenary ใช่ไหมครับ นี่ครับเป็นแพ็คหยวนราคาเก้าร้อยห้าสิบแพงกว่าหยวนเปล่าๆเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วเราจะซื้ออะไรดีนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อหยวนเปล่าๆนะครับราคาเจ็ดร้อยนะครับ เพราะว่าไอ้ราคาสองร้อยห้าสิบเนี่ยที่คุณจ่ายเพิ่มมานะครับผมคุณได้แค่ยากากๆนะครับเป็นยา จี เอ็ม ยาเวเลดิกนะครับยาเกตซึ่งไอ้ราคาสองร้อยห้าสิบเนี่ยครับมันไม่คุ้มค่าแม้แต่บาทเดียวนะครับกับการที่คุณจ่ายเพื่อ ได้ยาพวกนี้มานะครับฉะนั้นซื้อหยวนตัวเปล่าเจ็ดร้อยนะครับถ้าจะซื้อนะครับผม ทีนี้ในการเรียกหยวนเนี่ยครับเราก็จะต้องมีไอเทมนะครับที่ชื่อว่า Orb of Summoning นะครับผมราคาสิบชิ้น สองแสนห้าหมื่น นะครับ เรียกหยวนหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้สิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็ใช้ Orb of Summoning หนึ่งลูกนะครับผมฉะนั้นเราเรียกหยวนหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าเราเสียเงิน สองหมื่นห้าหมื่น นะครับซึ่ง มันน้อยมากนะครับผมเรียกได้ว่าเรียกฟรีเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปทดสอบหยวนนะครับผมไปลองใช้จริงกันในดัน ซึ่งผมขอเลือกเป็นดันรถไฟแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันลงง่ายดีนะครับ ไม่ยุ่งยากเนาะ อืม เออ วิธีเรียกหยวนใช่ไหมเดี๋ยว ถึงหน้าดันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค มาดูวิธีเรียกหยวนกันนะครับผม ให้เราเนี่ยเข้าไปหน้าเมนูนะครับ หยวนเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Pet and Mercenary นะครับผม เปิดมาเนี่ยมันจะมีหน้าของสัตว์เลี้ยงกับทหารรับจ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าทหารรับจ้างนะครับผม อ่า แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทหารรับจ้างประเภทต่างๆนะครับ หยวนจะอยู่ตรงนี้นะครับ หัวข้อที่สองเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราซื้อหยวนมาเนี่ยมันก็จะขึ้นไอคอนตรงนี้มานะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ Quick Slot ได้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ผมก็ใส่ไว้แล้วเนาะ ขึ้นว่า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นี่คืออะไรนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราซื้อหยวนมาแล้วกดได้ สามสิบเอ็ด ครั้งแล้วหยวนหายนะครับ สามสิบเอ็ด เนี่ยหมายถึง Orb of Summoning ที่เราเหลืออยู่นะครับผม เราเหลืออยู่ สามสิบเอ็ด ลูกนะครับ ถ้า Orb of Summoning หมดหยวนมันก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเรียกมาใช้งานไม่ได้นะครับผมก็กลับไปซื้อได้ที่ เอ็น บี ซี Grocer นะครับผม ผมจะลงเป็นระดับ Hard แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นความต่างของเวลาเนาะ โอเค มาถึงเราก็สามารถที่จะกดเรียกได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรียกได้เฉพาะในดันเท่านั้นนะครับผม เวลาจะให้หยวนโจมตีนะครับ เราจะต้องล็อกเป้า monster สักตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็โจมตีไปก่อนนะครับหนึ่งที นะพอเราโจมตีไปแล้วหนึ่งทีเนี่ย หยวนก็จะทำการโจมตี monster ตัวนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ damage หมื่นสองนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็โจมตีเป็นหมู่เลยนะครับ หยวนเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบด้วยการ เอ่อ ทดสอบเวลาในการจบดันแล้วกันนะครับ ว่ามีหยวนกับไม่มีหยวนเนี่ยครับ เวลามันต่างกันขนาดไหนนะครับ หยวนเนี่ยมันช่วยทุ่นเวลาในการลงดันให้เราขนาดไหนนะครับผม อ่า ผมจบดันแล้วนะครับสำหรับรอบที่มีหยวนนะครับ ก็คือดันรถไฟระดับยากนะครับ ระดับ hard ก็ใช้เวลาลงไป ห้า นาทีนะครับผม เดี๋ยวรอบต่อไปเรามาดูกันว่าถ้าผมไม่เปิดหยวนครับ ผมจะใช้เวลาในการลงกี่นาทีนะครับ นะครับ จบแล้วสำหรับรอบที่ไม่มีหยวนครับ ใช้เวลาลงไป หก นาที สามสิบเก้า วินาทีนะครับ ผมก็ตีซะว่า สอง นาทีแล้วกัน เพราะว่าตอนรอบที่มีหยวนใช่ไหม เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้ตีมอนเลยนะครับ ผมก็ เปิดหยวนเปิดอะไรให้ดูก่อนใช่ไหมครับ ก็ตีไป สอง นาทีแล้วกันนะครับผม นะออกดันมาก็สรุปว่าการที่มีหยวนนะครับ มันทำให้เราเนี่ยลงดันรถไฟได้เร็วขึ้น สอง นาทีนะครับ อาจจะดูน้อยนะครับสำหรับ สอง นาทีเนี่ย แต่ถ้าคุณฟาร์มสักร้อยรอบใช่ไหมครับ มันก็เป็นเวลา สองร้อย นาที ซึ่งถ้าคุณมีหยวนเนี่ย ใน สองร้อย นาทีนะครับ คุณสามารถที่จะทำรอบดันนะครับ ลงดันฟาร์มได้อีกตั้งกี่รอบนะครับ ใน สองร้อย นาทีเนี่ย แต่ก็ เอาเป็นว่าแล้วแต่คุณแล้วกันนะครับว่าคุณจะซื้อหยวนดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมทำมาเพื่อให้เป็น แนวทางในการตัดสินใจเฉยๆนะครับ เพราะว่าราคามันก็ตั้งเจ็ดร้อยเนาะเติมเกมเจ็ดร้อยเนี่ยก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ ผมก็แล้วแต่คุณแล้วกันครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็ดูเสร็จก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ